หมู่บ้านปลุกผี อินโดนีเซีย ชาวโตราจาพิธีกรรมแปลกชวนขนหัวลุก ดูเหมือนเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดไปมากๆและชวนขนหัวลุกในสายตาของทั่วโลก แต่ที่หมู่บ้านโตราจาประเทศอินโดนีเซีย กลุ่มชาติพันธุ์พื้นเมืองในพื้นที่ภูเขาที่อาศัยอยู่ทางใต้ของจังหวัดซูลาเวซี แห่งนี้กลับเป็นพิธีกรรมที่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ที่ชาวบ้านจะได้เจอคนรักคนในครอบครัว แม้จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม นั่นก็คือพิธีกรรมที่มีชื่อว่า มะเนเน ที่จะขุดศพคนในครอบครัวอันเป็นที่รักขึ้นมาทำพิธีกรรมปีละหนึ่งครั้ง พิธีกรรมขุดศพของชาวโทราจา เป็นพิธีกรรมของชาวโทราจาซึ่งจะจัดขึ้นทุกเดือนสิงหาของทุกปี โดยจะทำการขุดศพญาติพี่น้องของตัวเองขึ้นมา เพื่อล้างทำความสะอาดตกแต่งด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ทั้งหวีผมและทำการซ่อมแซมโลงศพ จากนั้นก็จะพาศพเดินไปยังที่ที่ตนเสียชีวิต และพากลับมายังหมู่บ้าน หลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้วก็จะเก็บศพใส่โลงเช่นเดิม ซึ่งชาวบ้านจะได้เจอกับคนรักในครอบครัวตัวเองปีละหนึ่งครั้ง ต้นกำเนิดของพิธีกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะความเชื่อที่ว่าจิตวิญญาณของคนตายจะกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขา แม้จะเสียชีวิตอยู่ที่ใดก็ตามชาวบ้านหมู่บ้านโตราจาจึงไม่ค่อยเดินทางไปไหนไกลๆ เพื่อจะได้แน่ใจว่าหากวันหนึ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว พวกเขาจะยังกลับมาที่หมู่บ้านได้ ชาวโตราจามีความเชื่อหลังความตายว่า การตายไม่ใช่ขั้นตอนที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือฉับพลัน แต่เป็นกระบวนการอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อไปสู่ปูยา ดินแดนแห่งวิญญาณ หรือชีวิตหลังความตายดังนั้นในช่วงที่รออยู่นั้น ร่างกายของผู้ตายจะถูกห่อด้วยผ้าหลายชั้น และเก็บไว้ใต้ตงโกนัน บ้านแบบเดิมของชาวโตราจา เชื่อกันว่าวิญญาณของผู้ตายจะวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน จนกว่าพิธีศพจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วจึงเดินเริ่มออกเดินทางสู่ปูยาในที่สุด พิธีศพของโตราจาเมื่อมีคนตายในครอบครัว จะมีการเก็บศพไว้ที่บ้านนานหลายเดือนหรือหลายปี เพื่อรอเวลาเตรียมการจัดงานศพที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในระหว่างนั้น คนในครอบครัวจะปฏิบัติต่อศพเหมือนกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยการนำน้ำ นำอาหาร และอาบน้ำทำความสะอาดและเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ให้อยู่ตลอดเวลาในพิธีกรรมนี้จะมีการฆ่าควายหลายตัว ซึ่งเชื่อว่าเป็นพาหนะที่นำคนตายไปยังสถานที่รอเกิดใหม่ อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าผู้ตายจะใช้ควายเหล่านี้ในการออกเดินทาง และจะสามารถเดินทางไปยังปูยาได้เร็วขึ้น หากยิ่งฆ่าควายเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ทำให้ในการจัดพิธีงานศพของชาวโตราจานั้น จะมีการบูชายัญควายหลายชีวิต เพื่อให้คนตายไปสู่โลกดินแดนแห่งวิญญาณ และยังมีการจัดงานเฉลิมฉลองนานหลายวันต่อหลายคืนติดต่อกันอีกด้วย การฝังศพของชาวโตราจามีอยู่สามวิธีด้วยกัน คือการวางโลงศพไว้ในถ้ำ วางในที่ฝังหินแกะสลัก หรือแขวนไว้ตามหน้าผา และจะมีการบรรจุข้าวของต่างๆที่ผู้ตายจะต้องใช้ในโลกหลังความตายไปด้วย แต่สำหรับโลงศพของเด็กทารก จะเป็นการยึดติดเข้ากับโพรงที่ขุดเข้าไปในต้นไม้ ซึ่งเรียกว่าต้นไม้ทารก นอกจากนี้เรื่องราวพิธีกรรมของชาวโตราจาที่สุดแสนจะมีเอกลักษณ์และน่าประหลาดใจแล้ว สิ่งที่น่าขนลุกไม่แพ้กันก็คือหุ่นพยนต์ หรือที่เรียกว่าตาอูตาอู หุ่นแกะสลักจากไม้ โดยมักจะเป็นรูปตัวเต็มวัยของผู้ตาย เป็นตัวแทนของผู้ตายนั่นเอง ที่มักจะเห็นได้ตามถ้ำและหันหน้าออกมาเหมือนกำลังเฝ้ามองผู้คนอยู่แม้ในปัจจุบันชาวโตราจาจะหันมานับถือศาสนาคริสต์กันหมดแล้ว แต่ก็ยังคงรักษาธรรมเนียมพิธีกรรมแบบศพนี้อยู่ ด้วยความเชื่อที่ว่าผู้ตายยังคงอยู่ไม่ไปไหน อยู่ในหมู่บ้านหลังนี้นี่เอง